สวัสดีครับช่องพ่อหลอด ลำเพลิน Official ครับผมพี่น้องเอ้ยผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งครับผมคนว่าแม่นสวยซื่อๆครับทั้งสวยทั้งรวยทั้งสวยทั้งมีเสน่ห์
สาธุรวยนะไม่
ครับนี่ครับนางเอกป๋อมแปมอติพรเพชรบ้านแพงครับนางเอกสาวแสนสวยครับผมอ่าผู้ใดมาเห็นกับมักผู้ใดมาเห็นกับสะอ่อนครับน้องผู้จบผู้งามน้องป๋อมแปมอติพรเพชรบ้านแพงครับ
เดี๋ยวให้บังเถอะไม่เป็นไร อุ้ยพ่อ พ่อจะไปตัวเพิ่น
นี่คือคนงามครับบ่ว่าแต่งามแต่ใบหน้าครับจิตใจวาจากงามครับคนคนนี้
มึงว่าจ่าบ่บ่บ่มวนไปเลยอันกลางไม่ต้องเห็นเหรอ
ครับผม เออสุดยอดครับเบิ่งมาไล่เล่าครับผม อันนี้มือหน่อยเด้ครับพี่น้องนี่มือหน่อยเด้ครับเนี่ย
แต่มุก
ครับมือหน่อยเด้ครับเนี่ยครับเออมือหลายๆนี่พี่น้องเอ้ยคนมือหน่อยแทบจะบ่เห็นตนเห็นโตครับสอนคนไหล
เออ ลูกเด้อ
ครับ เดี๋ยว
จ้ะ
ถ้าพี่น้องน้ำหาอีกพระเอกหนึ่งเพีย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 น้องมานะชัยครับผมนี่ขวัญใจ เอฟ ซี ขวัญใจแม่แม่ครับผมที่ให้ความหักความแพงให้ความเมตตาความปราณีกับมานะครับผมอ่าสุดยอดสุดยอดขอให้เป็นที่รักของอ่า เอฟ ซี ตลอดไปตลอดไปด้วยครับผม
เสน่ห์แรงมากเสน่ห์แรงมากไหม
สอน เสน่ห์แรงมากครับเสน่ห์แรง
เสน่ห์แรงมาก
เสน่ห์แรงเสน่ห์แรงครับ
ถ่ายรูป
คุณขนาดแดนเซอร์นะครับนี่ขนาดแดนเซอร์ครับโอ้ย
ขอบคุณครับผมขอบคุณมาไล่นำใจ
เอาเงาะคือบ่มีมาไล่ละคือบ่มีมาไล่ คือบ่มีพวงมาไล่
ผมบ่ได้เป็นพระเอก
บ่ต้องเอาเนาะลุงเนาะเอาพวงดีดเท่าเดียว
ฉัน
เออ เอฟ ซี หลายครับโอ้ พูดน่ะ
มีมาไล่
พูดน่ะ
ว่า
ฮะ
มีแต่คนมีมาไล่เนาะ
มีแต่คนมีมาไล่
เออ
เอามาอุบล
แต่ว่ากับ่ได้จับมาไล่คือพระเอกดนดอก
เอามาอุบลได้ติปที่พอ
พระเอกดนนี่จับมาไล่ตลอด
เออจำมาไล่อย่างเดียว
อ่า
กูจำมาไล่มันไปไปบ่ได้ดอก
ไปบ่ได้เลย
เอางงงงงมาอุบลนี่ขนาดพี่น้อง
งงงง อุปาด
คนบ่หลายเนี่ย
เออ
ไม่เต้ติปนี่เลยพี่ก็มื้อนี้
ที่ ปาด
ชั่วโมงสี่สิบบาทห้าสิบบาท
คนหลายบ่ได้ติด
เนี่ย
คนหลาย
พอนอนฟังนะ เพลงที่เลือกมาวันนี้
ครับ
ถูกแล้ว
ม่วนเนาะพ่อ
ใจอิสระ
ม่วนบ่
เป็นเป็นเพลงที่ติดหูแล้วก็เป็นเพลงที่อยู่ใน
ตำนาน
ความทรงจำของ เอฟ ซี
โอ้ยลูกอยากอยากเตะเพลงใหม่เนาะก็เลยบอกครูขอเตะเพลงใหม่แหน่ครู
ก็นั่นแหละมันมันมันฟังแล้วมันเออโอเค
ม่วนบ่พ่อ
มัน
เนาะ
อ่า
ปิดวงเดี๋ยวเพลงนี้ล่ะ เอาเพลงนี้ล่ะต่อไป
แมน เออ
เพราะว่ามันเพลงอื่นมันไต่เลยมาหลายแล้วมันสิปิดฤดูกาลแล้วครับ
แมนมัน เออเออเอออ่าอ่าโอเคโอเคเป็นกำลังใจสู้ๆ
ครับว่าโอ้ยอย่าไปเขาได้สามนาทีนึง
โอ้ยสิน้ำหาผู้ใหม่ตัวเนาะ เอฟ ซี เพิ่นก็จะเบิ่งผู้ใหม่แหมอ่า ป๊าดพี่น้องพระเอกนัด เอาหยังมาเสี่ยงไว้แท้
นี่ยังไง
มาไล่อ้ายจังได๋เดี๋ยวนี้แม่
ยังพ่อผมพ่อผมว่าพ่อยังหนุ่มอยู่แบบผมไม่อยากเอิ้นพ่อแหม
เออ บอยพอมักจังสิ
โอเคครับพ่อ
สวัสดีครับผมนี่คือพระเอก
มาเลเซียจังไหนบ่ได้น้ำมูแหม
เอาว่ามันเสี่ยงไว้บ่แม่นติ
บ่ได้เสียงบ่ได้น้ำมูอันนี้ของเขาตัว
นาด มันสิเป็นอีหลีได้ลูก ได้ก็ว่าได้อีพ่อเห็นอยู่
แม่นะครับโดนโดนได้น้ำเพื่อน
เออโดนๆได้เท่านึงก็ยังดีครับผม
นี่ก็มาได้ขอบคุณพี่เมีย
เนี่ยครับปุ่นไปเล็บเสียอยู่คุณพี่น้องนั่งเสียงพอไว้
ปกตินักสุรศักดิ์ก็ได้ของขืนน้ำมู
เออ
โดนโดนเทีย
โดนโดนเทีย
แม่นครับ
ครับผม พ่อว่าหยิถาม
ถามว่าอย่างไร
นัทสุรศักดิ์อัลบั้มตัวเองมีเพลงอะไร
ผมว่าท่านที่อัลบั้มแต่ว่ามีจะมีมีเพลงที่ซื้อ
ซิงเกิลเอาซิงเกิล
เอ่อเพลงเรียกนะครับ
เออ
ขออนุญาตรู้สึก อ่าบอกเขาค่ายว่าหลายใจ
เอาของเจ้าสิบอกเขาค่ายว่าหลายใจเนี่ย
ตอนแรกมันเป็นผมเป็น cover วันนี้เพิ่นเปลี่ยนให้ผมเป็นต้นฉบับ
อ๋อ เออ
นั่นแหละครับ
ของใครของใคร
เพลงนี้มันเป็นโปรเจกต์ของค่ายครับมันจะมีอันพระเอกหมอลำหลายวงมา cover มีมีพี่ท็อป
เออ
อ่าพี่บูธ พี่แมน
เออ
พี่นกแมนครับ
อ๋อ
ตอนแรกผมก็เป็นชื่อ cover แต่บัดนี้เพิ่นก็เลยเห็นเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนให้ผมเป็นเป็นต้นฉบับก็คือเป็นต้นฉบับ้หาคนต้นฉบับ
โอ เดี๋ยวเนี่ยมีต้นฉบับอยู่ห้าคน
ใช่ครับแล้วก็
อ๋อ
ธรรมดาแต่ว่าพิเศษแล้วก็ ความฝันยังเต้นในเพราะหัวใจ แล้วก็พนมอิงหัง
เออ แสดงว่ามีหลายเพลง
นี่
เออหลายเพลงดิ
เพลงคอยคน
เพราะมันนัดธรรมดาเนี่ยนัดสุรศักดิ์ได้นี่
มัก
โมเมนต์นักสุรศักดิ์
เพลงร้องเพลงเพิ่นกับมวนเนี่ย
เออ
มักเจ้าเด้อเอียงผู้สาว
ฮักเจ้าเด้อผู้สาว
โอ้ฮักเจ้าเด้อ
เออฮักเจ้าเด้อผู้สาวไอ้
อาย
เพลงเพิ่นเด้อเนาะเพลงผู้ใดก่อน
เพลงเพื่อนเพลงเพื่อนเพลงเพลงพี่
ที่หนึ่ง
พี่หนึ่งอัน
ของที่หนึ่ง
พลันใจ
ใช่ครับ
เออของหนึ่งพลันชัย
อ่า
ข้าขุน
พระบุญลมิตร
เออ
ร้องปานมาเพลงเจ้าของ
ไว้ลองบัดเพลงเจ้าของไว้ลองเพลงผู้ใดขึ้นไปจะสร้างก็ยังนี่
อันอยู่นี่เพิ่นบ่ฮู้จักนักสุรศักดิ์เด้
ร้อง
แม่น
ฮู้จักได้หยือ
บอก
โอ
แม่นครับ
โอ้ยยื้อ
้ย
น้องหยือ
ต้องมายื้อ
ฮู้จักน้องหยือ
ต้องพี่ยื้อ แต่ว่าหน้าเวที เอฟ ซี ก็รู้จักในนามนัทสุรศักดิ์
เป็นกำลังใจให้น้องเหนือครับคือว่าเป็นศิลปินที่มากเลยความสามารถอีกผู้หนึ่ง
ครับ แม่น เป็น
จากค่ายเพลงข้าวสารแลนด์
ฮะ
ข้าวสารข้าวสารแลนด์ครับ
ผมมัน ทั้งไลฟ์สดเนี่ยทั้งอันนั้นเนี่ยมีแต่คนถาม
อ่า ตามมา
ลงจากสาวน้อยไป
มันไม่เห็นไงความหมายอ่ะเพราะว่าน้องต้องเล่นนั่นไปไปงานวงงานนั่นค่าย
แม่ผมเรียน
เออ
ของน้องพร้อมไหมครับ
ทั้งงานค่าย
แล้วก็งานวง
งานค่ายก็มีแจกไปทั้งงาน cover งานหลายๆอย่างครับแล้วก็
เออ
อืม
มีงานพี่แม่ไม่ได้ว่านำจังซี่แหมก็อาจสิบ่ได้ก็มาแน่บ่ว่าแน่แต่ว่าก็มาตลอดจังซี่แหมบ่ได้ได้
เออ เฉพาะบ่ใครเห็นแกมากก็ดอ
แม่บ่ทันได้ลงเด้ครับบ่ได้ลงเด้
หลายหน้าที่คน
ยังไม่ลงยังไม่ลงยังยัง
เอออย่าปล่อยให้ผมลงเถอะ
หลายความสามารถไหมพ่อหลายความสามารถ
ยังเป็น ยังเป็นศิลปินสังกัดสาวน้อยอยู่
ใช่ครับ
ครับ
เป็นกำลังใจให้ได้น้องหลานนะสุดๆขอบคุณหลายๆ
ขอบขอบคุณคร
อ่า
ครับ
ับ
ครับผมนี่ฝากพี่น้องน้ำนะครับผมฝาก
ผม
เอฟ ซี ด้วยครับผมเป็นกำลังใจให้กับนัทสุรศักดิ์ครับนี่กันเฮ็ดหัวฟูๆเดี๋ยวเขาจะเอิ้นน้องยื้อนี่
เนี่ยครับอยู่นี่เพิ่นบ่ฮู้จักได้ครับว่านักสุรศักดิ์ไผนี่ก็
<laughs> ผู้ใดฮือติ
ก็ก็อ๋ออยู่แต่ว่าคันว่ายื้ออ๋อกว่า
อ่า อ่า
นั่นครับพ่อ
กันยื้อนี่อ๋อติเออ
อ๋อยื้อนี่เองสินะครับ
เออเอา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 เดี๋ยวครับผม
ขอบคุณครับ
อ่าอันนี้รู้จักกับเอ่อน้องนัทสุรศักดิ์ครับผมมาเป็นติดตามอีกหนึ่งศิลปินครับ ครับพี่น้องบัดนี้เฮาก็มาอ่าเบิ่งนางเอกเบียร์วิภานันท์ครับเรากำลังเอ่อเก็บสะ ครับตอนตอนสิขึ้นเวทีนี่ยามมื้อแลงๆนี่เราสิสะได้ครับสะออกโอ้ยพี่น้อง หนึ่งชั่วโมงผ่านไปครับยังเก็บบ่ทันแล้วอยู่ สำหรับนางเอกเบียร์วิภานันท์ ครับคนสวย ครับลังผู้เดียวนี่หาลังครับหนึ่งสองสามสี่ลังที่ห้าคือลังที่ผมนั่งอยู่นี่ นางเอกสาวแสนสวย นี่ศิลปินควรเอาเยี่ยมอย่างครับ แนวอยู่แนวกิน โอ้ย ประหยัดมัดฮีครับเงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์มีความหมายมีคุณค่าครับพี่น้องให้มาบ่ผิดหวัง ครับนี่คือนางเอก เบียร์วิภานันท์ครับตอนนี้เราบ่ทันได้มีเวลาหันหน้ามาหาครับเดี๋ยวเฮาก็บ่เป็นหยังครับเฮาก็ย่างมาทางพี่ก็ได้ครับเฮาอยากเห็นหน้าเรา ครับนั่นเรากำลังเคร่งเครียดอยู่กับการจัดของครับเราจัดสิ่งจัดของเราพุ่น ครับมันมันใกล้บ่ทันได้ครึ่งเลยครับพี่น้องพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะยังบักหลายหนึ่งครับผมเออเอาครับเป็นกำลังใจให้ได้ออีหล่าเด้อค่อยเก็บค่อยเมียนไปล่ะจนจะได้ล่ะ สัวสิงามในซ้ำนี่ <laughs> โอ้ยแต่แม่น แม่นบ่ปากบ่จริง มานบ่ลูกมื้อนี้ บ่มานบ่ลูก อ้าว อุบลว่ามันแก้วอีหล่าบ่แม่นติ โอ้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  เอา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 ใกล้ไปลูกใกล้ไปเอา เอาลูกเอา <laughs> ไอ้บาทไปที่ไหนไอ้บาท
เก็บของเราเดี๋ยว
ดิ โอ้ไอ้บาทเก็บของเรา อืม นี่ครับ ศิลปินที่น้องๆควรเอาเยี่ยมอย่างครับ เป็นคนขยันตัวครับพี่น้อง เป็นคนดูคนมัน นี่เห็นบ่เราจะเป็นคนอยู่ในช่องเวลาไทยเราจะเป็นอีกผู้หนึ่งเด้ครับผมแต่ว่าพ่อ ขันเราบ่ได้ไทยเราจะเป็นคนเรียบร้อยเป็นคนอ่อนช้อยงดงาม
เอิ้นว่าเอิ้นไทยบ่ถึงยามซื่อๆ
<laughs>
ยามเผยว่างแล้วบ่มาถ่าย
บ่จะทายย่ำนี่ล่ะจะทายย่ำเจ้าเรียบร้อยนี่ย่ำนั่นเจ้าพะโล้เนาะนี่ตัวจริงกับตัวจริงนิสัยจริงๆนี่น้องจะเป็นคนที่อ่อนหวานเป็นคนที่อ่อน น้อม <laughs> เอาอันนี้พาพี่น้องเบิ่งกับ นางเอกเบียร์ ครับเนี่ยน้องเบียร์วิภานันท์ครับพี่น้องเป็นกำลังใจเราในเด้อครับไปทำการแสดงอยู่ไสกับเบิ่งแย่งเราแน่ให้ความเมตตาเรา ครับ เออเอาเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งอีกศิลปินผู้หนึ่งครับผมสิเป็นไผไปเบิ่งกันครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับพี่น้องกำลังเก็บชุดขมักเขม้น ครับอีกหนึ่งศิลปินครับเออ ครับสวัสดีครับสวัสดีโอ้ยเนาะ เบาเอกรัตนบุรีครับเป็นอีกหนึ่งศิลปินที่ อ่าศิลปินรุ่นน้องๆควรจะเอาเยี่ยมอย่าง ครับเพราะว่าเป็นบุคคลที่ ที่ว่ายังไงล่ะครับ ผมเป็น เอ่อบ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 อ อ่าเป็นศิลปินที่แบบ รู้จักคุณค่าของเงินไง ครับเวลา เอฟ ซี ให้มาอะไรมาเวลา เอฟ ซี ให้ เอ่อกำลังใจมาครับ ตอนนี้ ได้ข่าวแว่วๆว่า เอ่อประมาณวันที่สิบสองประมาณนี้แหละครับ ได้ยินข่าวว่าจะถอยรถไฟฟ้าออกมาแล้ว ครับจะบ่เติมน้ำมันแล้ว ครับ
ป่าป๊าด น้องเหงาเล่นข้างล่าง
มันคนละไฟฟ้า จะถอยมาอีกขั้นหนึ่งแล้วครับเพราะว่าเติมน้ำมันบ่ไหว
นี่ตัวหนอง
เติมน้ำมันบ่ไหวก็เลยสิเอา ตัวใหม่ออกมาครับ เอาจาก ศิลปินผู้นี้ครับ ผมหันมาทางนี้ครับบัดที่นี่เอาเราล้างหน้าไปนี่ เอ้า อุ้ยโอ้ นี่อยู่ใกล้ๆกันครับไอ้กับน้องเพิ่น ครับเออ
เห็นดอก มีแต่
ปายรุจิราครับ
ไปไปไป
เนี่ย
ตัดรถ
นี่ กำลังเก็บของขมุกคอมเมนต์ครับแต่ว่ากลางคืนมานี่ซาออกสาดสองผืนนี่บ่มีหมองอยู่ได้ครับเนี่ย สองผืนเนี่ยบ่มีหมองอยู่ได้ครับนี่ซาออกบักยาย ห้วย
โอ้ยของที่
อ่า ปกติเราสิมีลังอยู่หาลังครับเขายกไปแล้วสอง ตอนนี้เหลือสาม เออซาออกครับพี่น้องเออเบิ่งแน่พุ่น
ขี่เลย เจ้าของเก็บแล้วแล้วยังมัน
พุ่น โอ้ยสุดยอดเลยครับพี่น้องเอาเอาเอาครับพาพี่น้องเบิ่งศิลปินแต่ละศิลปิน ครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงซ้ำนี้เด้อครับผมฝากติดตามช่องพ่อหลอดและเพิ่น Official ด้วยนะครับฝากกดติดตามนะครับขอบคุณครับ